สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง หมออั้มให้กำลังใจแสนดี บอกเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วจะมีภูมิคุ้มกัน ดักคออย่าดราม่าปมชัชชาติบอกพร้อม support ลูก จากกรณีที่แสนดีหรือแสนปิติสิทธิพันธ์ บุตรชายนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โพสต์วิจารณ์เรื่องพรรคก้าวไกลจนถูกทัวร์ลง และต่อมาได้ออกมาขอโทษสังคม และล่าสุดคุณพ่อคือนายชัชชาติ ก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมหมออั้ม นายอิราวัตรอาริกิจ อดีตนักร้องค่ายดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยมีใจความว่า เมื่อคืนแสนดีออกมาโพสต์ก่อนปิด ไอ จี ร้องไห้ขอโทษ แล้วใช้คำว่าไม่แฟร์ ไม่แฟร์ในที่นี้คือ เจตนาที่แสนดีโพสต์ซึ่งหัวโพสต์ก็บอกว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ฝากถึงผู้สนับสนุนก้าวไกลด้อมส้ม ไม่แฟร์เพราะเจตนาแสนดีไม่ได้แรงขนาดนั้น ไม่ได้รุนแรงขนาดที่เขาควรได้รับการประณาม หรือประทุษร้ายทางร่างกายและใจ ภาษาอังกฤษแปลความรู้สึกได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับบริบทและอารมณ์คนแปลออกมา ถามผมตรงๆว่าแรงไหม ขอตอบว่าตรงมากกว่าแรง คนไปอ่านไปแปลบรรทัดท้ายๆบางคำ แล้วตัดทอนโฟกัสที่คำแรงๆส่วนท้ายเบี่ยงเบนใจความทั้งหมดของสารที่เขาสื่อ ใจความสำคัญกลับเลือกจะมองผ่านสิ่งที่เรากระทำ ก่อนจะก่นด่าเขา คือถามเจ้าตัวตรงๆเลยที่โพสต์ว่าหมายความว่าอย่างไร ในฐานะพ่อ ท่านชัชชาติทำถูกแล้วที่บอกว่า ผมคงขอโทษแทนลูกไม่ได้ในเรื่องนี้ เพราะตัวชัชชาติไม่ได้เป็นคนโพสต์ และแสนดีก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้ว แต่จะแก้ไขพูดคุยกับลูก เรื่องโพสต์การเมือง เรื่องการใช้ถ้อยคำอย่างระมัดระวัง และบอกเขาว่ายังไงก็สนับสนุนเขา คำว่าสนับสนุนนี้อย่าเสอะไปตีความอีกนะ เขาหมายถึงสนับสนุนลูกไม่ว่าไปโดนอะไรมา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า support ไม่ได้หมายถึงเห็นด้วยกับสิ่งที่แสนดีโพสต์เรื่องนี้ บางทีก็สะท้อนได้หลายอย่างว่าสังคมพวกมากลากไปมันเป็นอย่างไร จะด่าเขาอย่างไร ด่าพ่อล่อแม่ ลูกหลานได้หมด ไม่สนใจเนื้อหาด้วย ว่าจริงไม่จริง ตีข่าวป้ายสี แต่พอโดนกับตัว ยกพวกรุมสกรรม เสียประจาน แท็กเรียกพรรคพวกมารุมมากกว่าการเปิดรับฟัง พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล แถมสนุกกับการตอบโต้ด้วยการบูลลี่ร่างกาย เหยียบย่ำเพศสภาพ สุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่อ้างตนเองว่าเป็นประชาธิปไตยใหม่ คำว่าไม่แฟร์ของแสนดีจึงถูกต้องที่สุดใช้เวลาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับแสนดีถ้ายังอยู่ในสังคมดราม่าแบบไร้แก่นสารแบบนี้วันหนึ่งเราจะมีภูมิต้านทานคนแสนเลวและจะเข้าใจโลกโซเชียลว่าอะไรควรแคร์อะไรไม่ควรไปแคร์กว่าที่พี่หมอจะมี mindset มีภูมิเรื่องการโพสโซเชียลการแสดงความเห็นแบบนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะมากขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นปกติอีกหน่อยเมื่อเราตกผลึกอะไรบางอย่างแล้วจะได้อยู่สบายๆในโลกโซเชียลแบบพี่แบบที่คำว่า sorry เปลี่ยนเป็นมึงมาขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ